รวยยากมากถ้าขาดแนวคิดนี้ ข้อหนึ่ง จงอย่าใช้ชีวิตภายใต้ความกลัว จงเชื่อว่าชีวิตของคุณมีคุณค่ามากที่สุด และความเชื่อนั้นก็จะกลายเป็นจริง ไม่มีความรวยบนพื้นที่ของความกลัว ข้อสอง ปัจจัยภายนอกที่ควบคุมไม่ได้ของชีวิตคนเราล้วนเป็นผลสะท้อนมาจากความเชื่อของพวกเราเอง และความเชื่อของคุณคืออะไร คำถามนี้สำคัญมากนะครับ เพราะว่าความเชื่อจะเป็นปัจจัยในการสร้างความเป็นจริงของความร่ำรวย คุณสร้างโลกจากความเชื่อและตีความเอาเอง จะพูดอีกแง่ก็คือ คุณไม่ได้มองโลกจากสิ่งที่มันเป็น แต่คุณมองผ่านเงื่อนไขที่คุณสร้างขึ้นต่างหาก จากอดีตและประสบการณ์ของคุณ การรับรู้ของคนเราเป็นแค่การประมาณความเป็นจริงเท่านั้น จึงให้เราเข้าใจว่าเป็นความจริง มีผลต่อการกระทำของเรามาก มากกว่าความจริงที่มันเป็นซะอีก เพราะเราทุกคนมองโลกผ่านเลนส์ความเชื่อของตัวเราเอง เช่น บางคนเชื่อว่าเงินหายาก บางคนก็เชื่อว่าเงินหาง่าย บางคนคิดว่าที่เราไม่รวยเนี่ยเป็นเพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดี บางคนคิดว่าฉันแก่จนเกินไปที่จะรวยแล้ว แบบนี้นะครับก็คือความเชื่อที่ฝังลึกและกลายมาเป็นความเชื่อที่จำกัด ข้อสาม ความเชื่อมีลักษณะคล้ายกับแนวคิดการสมปรารถนาจากคำทำนายที่ตัวเองสร้างเอาไว้ โดยความเชื่อของคุณจะมีอิทธิพลต่ออารมณ์ของคุณ อารมณ์ของคุณจะส่งผลต่อการกระทำของคุณ และสิ่งที่คุณกระทำจะก่อให้เกิดผลลัพธ์ในท้ายที่สุด ชีวิตของคุณจะไปในทิศทางไหนขึ้นอยู่กับระบบความเชื่อของตัวคุณเอง โดยเฉพาะเรื่องเงิน สิ่งที่คุณเจอในชีวิตตอนนี้ไม่ได้ว่าอยู่ดีๆมันก็เกิดขึ้นนะครับ เช่น การไม่มีเงิน การหาเงินได้ยาก การหาลูกค้าได้น้อย แต่ทุกอย่างมันเป็นผลสะท้อนมาจากความเชื่อ ความคิด และความคาดหวังของตัวคุณเอง ถ้าคุณเองต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตแล้วล่ะก็ คุณจะต้องเริ่มต้นจากการเปลี่ยนรูปแบบการคิดและความเชื่อซะก่อน แม้ความเชื่อของคุณในปัจจุบันอาจจะมาจากปมหรือว่าถูกบ่มเพาะในวัยเด็ก แต่คุณก็สามารถเปลี่ยนมันได้ ไม่มีใครฝังความเชื่อคุณได้นอกจากคุณเนี่ยอนุญาต ข้อสี่ การที่คนคนหนึ่งเนี่ยรวยยากก็มักจะมีความเชื่อที่จำกัดที่เป็นคำพูดบางอย่างที่เป็นขีดจำกัดให้กับตัวคุณเอง เช่น คนเราจะมีความสุขได้อย่างไรถ้าไม่มีเงิน ทำไมชีวิตถึงลำบากจัง โอกาสมีแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ฉันไม่คู่ควรกับสิ่งนั้น ฉันไม่สามารถทำได้หรอก มันเป็นไปไม่ได้ และเปลี่ยนใหม่ ขอให้ทุกคนเนี่ยสร้างความเชื่อโดยเริ่มจากคำพูดดีๆกับตัวเอง เงินหาง่ายมาก ชีวิตของฉันฉันลิขิตเอง ฉันเป็นมหาเศรษฐีได้ ชีวิตฉันเนี่ยยิ่งใหญ่มากและฉันคู่ควรกับความร่ำรวย ทุกอย่างจะดีขึ้น ฉันเชื่อว่าฉันรวยได้ ฉันเชื่อว่าเงินคือความสุข ข้อ ห้า ลองถามคำถามนี้กับตัวเองดู คุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับเงิน ความสัมพันธ์ของคุณกับเงินเป็นอย่างไร อะไรคือข้อจำกัดเกี่ยวกับด้านการเงิน ให้เขียนสิ่งนี้ลงบนสมุดของคุณ อย่าลืมนะครับว่าความเชื่อทำให้เกิดอารมณ์ อารมณ์ทำให้เกิดการกระทำ และการกระทำทำให้เกิดผลลัพธ์ ถ้าคุณต้องการผลลัพธ์ที่เปลี่ยนแปลงไปจากที่เป็นอยู่ อะไรคือสิ่งที่คุณต้องทำเพิ่มขึ้น และอะไรที่คุณเนี่ยจะต้องทำลดลง คุณจะต้องปรับความรู้สึกตัวเองอย่างไร เพื่อให้สามารถทำตัวเองเนี่ยให้ต่างไปจากเดิม มีผลลัพธ์ที่มั่งคั่งกว่าเดิม ความเชื่ออะไรที่คุณจะต้องมี เพื่อให้คุณรู้สึกแตกต่างไปจากที่คุณเป็นอยู่ คุณจะทำสิ่งใดที่ต่างไปจากเดิม และสร้างความมั่งคั่งที่แตกต่างไปจากเดิม ข้อ หก ไม่มีใครสามารถแย่งชิงความร่ำรวยไปจากตัวคุณได้ ยกเว้นอยู่อย่างเดียว คือการเป็นอิสรภาพสุดท้ายของความเป็นมนุษย์ของคุณ นั่นก็คือการเลือกทัศนคติของตัวเองต่อสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา หลายคนเนี่ยมีปัญหาด้านการเงิน หาเงินได้น้อย ถังแตก และอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเงิน ทำให้ทัศนคติเนี่ยเปลี่ยนไป แต่เชื่อเถอะว่าทัศนคติของคุณคือสิ่งสำคัญต่อความสุขในชีวิต และความสุขเท่านั้นที่ดึงดูดความร่ำรวยเข้ามา คุณสามารถที่จะเปลี่ยนมุมมองของคุณต่อสิ่งต่างๆได้ ตลอดจนเปลี่ยนวิถีทางในการเผชิญหน้ากับปัญหาด้านการเงินได้อีกด้วย เชื่อไหมครับว่าถ้าคุณยอมรับในกฎเกณฑ์ของชีวิตที่ว่าชีวิตคนเรามีทั้งสุขและทุกข์ปะปนกันไป คุณจะรู้สึกแย่น้อยลงเวลาที่คุณเผชิญหน้ากับปัญหาด้านการเงิน เมื่อเราเนี่ยอยู่ในช่วงที่มืดสนิทของชีวิต อีกสักพักมันก็จะต้องมีฟ้าสางบ้าง มีเช้าวันใหม่ คุณจะต้องยอมรับช่วงเวลาอันเลวร้ายของชีวิตด้วยมุมมองทัศนคติที่เปลี่ยนไป ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณ เป็นความท้าทาย บททดสอบ และเป็นโอกาสให้คุณเนี่ยร่ำรวยมากขึ้น ขอเพียงแค่คุณเนี่ยใช้ทัศนคติเชิงบวก มองปัญหาที่เกิดขึ้น กลายเป็นบทเรียน และกลายเป็นเรื่องท้าทายที่ทำให้คุณหาทางออกในมาตรฐานใหม่ที่ดีกว่าเดิม คุณจะต้องเป็นคนที่รู้จักมองโลกในแง่บวก ในสถานการณ์ที่เลวร้ายอยู่ เชื่อสิว่ามันจะต้องมีด้านบวกซ่อนอยู่แน่ๆ ถ้าคุณเนี่ยสละเวลาค้นหามัน ไม่สำคัญหรอกครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ สำคัญที่ว่าคุณตอบสนองกับสิ่งที่คุณเจออย่างไรมากกว่า ชีวิตเนี่ยจะว่าไปก็เหมือนกับช่วงเวลาที่เชื่อมกันเป็นลูกโซ่ สุขบ้าง ทุกข์บ้าง ขึ้นอยู่กับคุณครับ ว่าจะทำสิ่งที่ดีที่สุดในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยได้อย่างไร บางคนนะครับมีปัญหาด้านการเงิน ก็ทำให้ตัวเองเนี่ยเสียใจมากกว่าเดิม ไปกินเหล้า เมายา แต่นี่อาจจะกลายเป็นโอกาสครับ ที่ทำให้คุณเนี่ยได้เข้ามาศึกษาเรื่องของการเงิน เข้าสัมมนาพัฒนาตัวเอง เรียนรู้อ่านหนังสือด้านการเงิน ถ้าชีวิตมันให้มะนาวกับคุณ มันเปรี้ยว คุณก็แค่เติมน้ำตาล แต่ไม่กลายเป็นน้ำมะนาวที่อร่อยซะ ตัวอย่างของทัศนคติที่ดีเพื่อทำให้คุณมีคุณภาพชีวิตที่ดีและร่ำรวยขึ้น ยอมให้ตัวเองเนี่ยทำผิดพลาดซะบ้างและจงเรียนรู้จักมัน ยอมรับบ้างว่าคุณไม่ได้รู้ทุกเรื่องไป มีอะไรที่คุณยังไม่รู้บ้าง เช่น เรื่องงบการเงิน ภาษี หรือว่าการทำให้คุณร่ำรวยขึ้น และคุณกล้าที่จะขอความช่วยเหลือจากคนอื่น และยอมรับความช่วยเหลือจากคนอื่น และแยกแยะให้ออกนะครับว่าปัญหาด้านการเงินกับคุณเนี่ยเป็นคนละคน คุณก็คือคุณ ปัญหาด้านการเงินก็คือปัญหาด้านการเงิน จงแยกตัวเองออกจากปัญหาซะก่อน เพราะคนที่รวยยากเนี่ยเขามักจะรวมตัวเองกับปัญหาเข้าไป เช่น ฉันกลายเป็นคนยากจน ฉันเป็นคนที่มีปัญหาด้านการเงิน ฉันคือคนล้มเหลวด้านการเงิน แบบนี้เป็นต้นครับ ข้อเจ็ด ไม่มีสิ่งใดดีหรือว่าเลว มีแต่คิดเอาเอง ไม่มีสิ่งใดแย่หรือว่าดีมากไป มีแต่คิดเอาเอง ขึ้นอยู่กับว่าเรามีมุมมองต่อสิ่งต่างๆอย่างไร เกี่ยวกับเรื่องของการเงินของคุณ ยิ่งคุณคลุกอยู่กับปัญหาด้านการเงิน อยู่ใกล้กับปัญหามากเพียงใด คุณยิ่งมองปัญหาด้านการเงินไม่ออก บางทีการถอยออกไปมองในมุมกว้าง อาจจะทำให้คุณเข้าใจปัญหาได้ดีขึ้น เข้าใจอารมณ์ของตัวเอง ความสัมพันธ์ของตัวเองที่มีต่อเงิน และที่สำคัญ คุณจะมองเห็นประเด็นสำคัญของปัญหาที่มันเกิดขึ้น ว่าทำไมเนี่ยคุณถึงชักหน้าไม่ถึงหลัง หารายได้ได้น้อยมากๆ เก็บเงินก็ไม่อยู่ การมองปัญหาที่ประสบอยู่เป็นความท้าทายอย่างมาก และจะมีประโยชน์ต่อการพัฒนาชีวิตมากครับ เรื่องร้ายๆทุกเรื่องที่คุณเคยประสบในชีวิต ล้วนมีเรื่องดีๆซ่อนอยู่ ขึ้นอยู่กับว่าคุณเนี่ยจะเต็มใจค้นหามันหรือเปล่า ถ้าคุณสร้างนิสัยที่ชอบค้นหามุมดีๆ ในทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับชีวิต คุณก็จะสามารถเพิ่มคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นได้ อย่างน่าอัศจรรย์ ทุกอย่างที่คุณพบเจอล้วนเป็นกลางทั้งสิ้น เป็นบททดสอบ ไม่มีดี ไม่มีร้าย จนกว่าคุณเนี่ยจะเริ่มให้คำนิยาม การที่คุณตัดสินใจว่าเรื่องเงินแบบนี้มันดี หรือว่ามันร้าย มันไม่ดี เป็นมุมมองส่วนตัว แต่เมื่อคุณใช้สติมากขึ้น การเงินที่เลวร้ายสำหรับคุณอาจจะกลายเป็นโอกาสแห่งความสำเร็จของคุณได้ ใครจะไปรู้ แค่คุณเนี่ยรีเฟรมนะครับ หรือว่าการเปลี่ยนกรอบความคิด มันคือเทคนิคหนึ่งที่ทำให้คุณเนี่ยได้เปลี่ยนมุมมองความคิดตัวเอง เช่น เปลี่ยนมุมมองต่อความล้มเหลวด้านการเงินที่เกิดขึ้น โดยมองเป็นข้อมูลป้อนกลับ หรือเป็นบทเรียนชีวิตที่ทำให้เราเนี่ยได้เรียนรู้ ลองดูสองประโยคนี้ดูนะครับ แล้วตอบตัวเองว่าคุณรู้สึกอย่างไร ประโยคแรก ฉันล้มเหลวไม่เป็นท่าเลยกับการเงินที่ผ่านมา ประโยคที่สอง ฉันได้เรียนรู้อะไรมากมายจากการเงินที่ผ่านมา และฉันมั่นใจว่าฉันจะไม่ทำผิดซ้ำซากอีก สองประโยคนี้พูดถึงสถานการณ์เดียวกันนะครับ แต่ว่าคุณเนี่ยรู้สึกต่างกันใช่ไหม ข้อ แปด ความสำเร็จไม่ใช่จุดสิ้นสุด ความล้มเหลวก็ไม่ใช่โชคชะตา สิ่งสำคัญก็คือเราจะต้องตัดสินใจมีความกล้าที่จะไปต่อ ความเพียรพยายามอดทนสำคัญกว่าพรสวรรค์ในการหาเงิน สติปัญญา และการมีกลยุทธ์ การที่เราไม่ยอมแพ้มีข้อดีในตัวเอง เมื่อชีวิตของเราเนี่ยไม่เป็นไปตามแผนที่วางไว้ สิ่งที่เราควรทำก็คือเดินหน้าต่อไป แม้ว่าจะเป็นเพียงก้าวเล็กๆ ก็ต้องมีก้าวต่อไป มีสองนิสัยที่สำคัญในการตัดสินระหว่างความสำเร็จและความล้มเหลวด้านการเงิน ระหว่างการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง กับการจมปลักอยู่กับที่ ก็คือความอดทนและความเพียรพยายาม ก่อนที่คุณจะร่ำรวยเนี่ย คุณจะต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคในเส้นทางเดินแห่งชีวิตเป็นเรื่องปกติครับ ถ้าชีวิตคุณเองตอนนี้ยังไม่สมหวังตามแผนที่คุณวางไว้ จงมองว่าเป็นเพียงบททดสอบชั่วคราวเท่านั้น ใช่ว่าเราเนี่ยจะแพ้ตลอดไปซะเมื่อไหร่ จงเรียนรู้ที่จะไม่เกิดสิ่งนี้ซ้ำๆ ถ้าแผนใหม่ยังไม่ได้ผลก็ปรับแผนอีกที จนกว่าคุณเนี่ยจะสามารถร่ำรวยมากขึ้น มีเงินมากขึ้น ให้คุณเนี่ยยืนหยัดสู้ ไม่ใช่ว่าดื้อที่จะทำสิ่งล้มเหลวซ้ำเดิม เช่น บางคนเนี่ยอยากจะมีเงินเพิ่ม ก็ไปกู้แล้วก็ไปกู้อีก ก็เป็นหนี้วนซ้ำไปซ้ำมา แต่บางคนได้เรียนรู้จากวิธีการเงินเก่าๆ ฉันจะไม่กู้ละ แต่ฉันจะเพิ่มทักษะในการหาเงิน อดทน เรียนรู้ในการสร้างทักษะนั้นขึ้นมา และใช้ทักษะความมั่งคั่งนั้นออกไปหาเงิน แทนที่คุณเนี่ยจะหาเงินไปใช้หนี้ เปลี่ยนใหม่เป็น คุณใช้มุมมองใหม่ คุณเล่นเกมใหม่กับการเงิน สร้างทักษะที่หาเงินได้มากขึ้น ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ ก็จะทำให้คุณเนี่ยสามารถร่ำรวยขึ้นได้อีกครั้งหนึ่ง ข้อ เก้า มีเพียงสิ่งเดียวเท่านั้นที่ทำให้ความฝันไม่เป็นจริง นั่นก็คือความกลัวที่จะล้มเหลว ทำไมเราไม่มองว่าความล้มเหลวเนี่ยเป็นการเรียนรู้ที่ทำให้เราเติบโตขึ้น เป็นหนึ่งข้อมูลและแรงจูงใจบางอย่างแก่เรา จะเกิดอะไรขึ้น หากคุณมองความล้มเหลวเป็นสัญลักษณ์แห่งความก้าวไปข้างหน้า จงรู้จักยอมรับความล้มเหลวในฐานะข้อมูลป้องกลับที่คุณเรียนรู้ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณมองทุกอย่างเป็นบทเรียน มันก็จะมีทางพัฒนาได้ดีมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องการเงิน ทุกความล้มเหลวที่เกิดขึ้นเป็นช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต เพราะมันทำให้คุณได้เรียนรู้และเติบโตขึ้น ว่าคุณเนี่ยจะหาเงิน เก็บเงิน ใช้เงินและออมเงินอย่างไร ข้อ สิบ คุณจะต้องรู้จักปล่อยวางเมื่อต้องเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงและความสับสนในตัวคุณเกี่ยวกับเรื่องของความมั่งคั่ง การเต็มใจยอมรับและการปล่อยวางกับสภาวะที่อึดอัดทำให้เราลำบากก็จริง แต่ก็คุ้มมากเพื่อแลกกับความมั่งคั่งของเรา หนทางสู่ความสำเร็จจะต้องก้าวผ่านการเปลี่ยนแปลงและสับสนวุ่นวายภายในใจ การที่คนคนหนึ่งจะเติบโตและร่ำรวยขึ้นมาได้ ต้องรู้จักนิ่ง สุขุม ในช่วงเวลาที่รู้สึกอึดอัด ต้องรักษาสภาวะให้ดีที่สุด แม้จะรู้สึกเลวร้ายและอึดอัดก็ตาม คุณจะต้องสร้างนิสัยในการบังคับตัวเอง ให้ทำสิ่งที่คนทั่วไปเนี่ยเขาทำไม่ได้และไม่อยากจะทำด้วย รวมไปถึงไม่เชื่อที่จะทำ และต้องลงมือทำสิ่งที่จำเป็นต้องทำ แม้คุณจะรู้สึกอึดอัดไม่อยากทำแค่ไหนก็ตาม และแน่นอนว่าคุณจะต้องทำสิ่งที่ท้าทายกับตัวเอง โดยไม่ห่วงว่าตอนนี้ฉันอยากทำหรือไม่อยากทำ เพราะบางคนนะครับ สภาวะการเงินของแต่ละคนเนี่ยก็หลังชนฝาแล้ว ในเมื่อเนี่ยมันก็ลำบาก มันก็เสียใจ มันก็เครียดมากอยู่แล้ว ลุยเดินเต็มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะดีกว่าครับ ลุยกับวันข้างหน้าจะดีกว่า แทนที่จะเก็บความเครียดแค้นเสียใจเอาไว้ ลงมือทำจะดีกว่า จงกล้าทำบางสิ่งบางอย่างที่เปลี่ยนไป แทนที่คุณจะมัวพูดว่าคุณทำไม่ได้หรอกไอ้เรื่องของความร่ำรวย มันเป็นไปไม่ได้ จงกล้ารับผิดชอบกับพฤติกรรมของตัวเองอย่างเต็มที่ อย่ามัวแต่โทษคนอื่นที่ทำให้คุณเนี่ยเป็นหนี้หรือไม่มีเงิน คนส่วนใหญ่มักจะคิดเสมอว่า ถ้าเราต้องการการเปลี่ยนแปลงบางอย่างให้กับชีวิต สิ่งนี้จะต้องเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ พอเราเนี่ยมัวแต่มองหาสิ่งใหญ่ๆ เราก็เลยไม่ได้ทำอะไรสักที สุดท้ายก็ต้องจมปลักกับนิสัยเดิมของตัวเองเกี่ยวกับเรื่องการเงิน คำตอบของเรื่องนี้คือ เริ่มต้นที่จะเปลี่ยนแปลงเรื่องเล็กๆก่อน เช่น เริ่มฝึกทำรายรับรายจ่าย เริ่มทำงบการเงิน เริ่มที่จะเข้าสัมมนาพัฒนาตัวเองด้านการเงิน แน่นอนว่าการเปลี่ยนแปลงเรื่องเล็กๆนั้น ในที่สุดก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาเอง คุณอาจจะเริ่มออมเงินจาก ห้า บาท สิบ บาทก็ได้ คุณอาจจะลองทำบัญชีรายรับรายจ่ายขึ้นมาก็ได้ เริ่มจากเล็กๆ แล้วทำมันให้ยิ่งใหญ่ อะไรเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นก็ตัดออกไป และที่สำคัญจงฝึกโฟกัสกับสิ่งที่คุณต้องการ ไม่ใช่สิ่งที่คุณขาด เพราะฉะนั้นคนส่วนมากตื่นมาก็คิดถึงหนี้ คิดถึงการไม่มีเงินหาเงินยาก แต่เปลี่ยนใหม่ คิดถึงความร่ำรวย อุดมสมบูรณ์ ความเป็นไปได้ และทักษะในการสร้างเงินในวันนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟังช่อง Motivation Podcast มาตลอดนะครับ สำหรับใครที่อยากจะดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษโดยเฉพาะสำหรับคุณ ซึ่งอัปเดตทุกๆเดือน เพียงเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้นสำหรับการสมัครสมาชิกของช่อง Motivation Podcast โดยการไปที่หน้าหลักกดคำว่าสมัคร แล้วก็สามารถเข้าดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษของช่อง Motivation Podcast ที่จะอัปเดตให้กับคุณทุกๆเดือนได้เลยครับ และสำหรับคนที่ชอบการพัฒนาตัวเองในด้านของศาสตร์ความสำเร็จนะครับ รวมไปถึงการที่จะใช้ศาสตร์ความสำเร็จกับธุรกิจของคุณให้มียอดขายที่เติบโต ประสบความสำเร็จในชีวิตมั่งคั่งร่ำรวย โอป้ามีเว็บมินานะครับ หรือคลาสเรียนฟรี เอ็น แอล พี และการตลาดออนไลน์ ที่ให้ทุกคนเนี่ยมาเรียนฟรีกันได้นะครับ ซึ่งเราจัดอย่างนี้มามากกว่า สาม ปีแล้วครับ ด้วย passion ที่ว่าช่วยผู้ประกอบการ โค้ชนักธุรกิจออนไลน์ และบุคคลทั่วไปที่สนใจ ก้าวสู่การเพิ่มยอดขาย สร้างอิสรภาพทางการเงิน ด้วย เอ็น แอล พี และการตลาดออนไลน์ โอป้าเองนะครับมีประสบการณ์ในด้านวงการธุรกิจเนี่ยมากกว่า สิบสี่ ปี ในฐานะผู้บริหารขององค์กรชั้นนำนะครับ เป็นคนวางกลยุทธ์ให้กับองค์กร การตลาด รวมไปถึงการออกแบบสื่อมีเดีย ปั้นทีมขาย ปั้นร้านค้า รวมไปถึงทักษะการขาย การเจรจาต่อรอง จิตวิทยาคน Manpower และแน่นอนครับ มากกว่า สาม ปีที่เราเข้ามาในออนไลน์ และเราเนี่ยช่วยผู้คนมีอิสรภาพทางการเงิน ผ่าน เอ็น แอล พี และการตลาดออนไลน์ ผลลัพธ์นักเรียนของเรานะครับ ตั้งแต่หลักแสนจนไปถึง สี่สิบ ล้านนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เราเองเนี่ยก็ผ่านประสบการณ์จากการเรียนรู้จากโค้ชระดับโลกหลายท่านเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครูอ้อยนะครับ อาจารย์วัส ไมเคิลโบดัก โทนี่โรบิน โรเบิร์ตคิโยสกิ ไบรอันเทซี่ ทีฮาร์เฟเกอร์ แบรซิงเกอร์ ลาจิฟ และอีกมากมายครับ เพราะฉะนั้นเชื่อว่าประสบการณ์เหล่านี้น่าจะช่วยให้ธุรกิจของคุณได้เติบโตมากขึ้น รวมไปถึงหลายคนที่ชื่นชอบศาสตร์ความสำเร็จทำให้คุณเข้าใจตัวเองได้มากขึ้น ค้นพบ passion ในตัวเอง และเริ่มต้นสร้างชีวิตด้วยความมั่งคั่งร่ำรวยจากตัวคุณเองครับ ใครสนใจก็ทักมาที่ ไลน์ แอท ไซน์ โอ พี พี เอ อี เอส เอ เอ็น นะครับ และคุณสามารถติดตามช่องทางของโอป้าอีสานทุกๆช่องทางได้นะครับ เพียงคุณพิมพ์ที่ Google พิมพ์คำว่าโอป้าอีสาน ภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยก็ได้นะครับ แล้วเราพบกันนะครับ โอป้าอีสาน Master Coach เอ็น แอล พี สวัสดีครับ